สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชญาณี คันธศร ID 1540506936 Section 6121 วันนี้จะมาพูดบทที่ 1 เรื่อง Marketing Marketing หรือการตลาด คือการส่งมอบความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า แบ่งออกได้ 3 ประเภทคือ 1. ผู้บริโภค 2. เจ้าของธุรกิจ 3. เศรษฐกิจและสังคม ส่วนผสมทางการตลาดหรือ 4P มี Product หรือผลิตภัณฑ์ที่ต้องผลิตสู่ตลาด Place คือสถานที่จัดจำหน่ายสินค้า Price คือเราต้องตั้งราคาให้เหมาะสมกับสินค้าที่เราผลิต Promotion คือการส่งเสริมการขาย หน้าที่ของการตลาดแบ่งออกเป็น 8 หัวข้อ คือ หัวข้อที่ 1 สารสนเทศ 2. การเก็บรักษา 3. การขนส่ง 4. การซื้อ 5. การขาย 6. การเงิน 7. การรับภาระความเสี่ยง 8. การวัดมาตรฐานของสินค้า ส่วนวิวัฒนาการของการตลาด แบ่งออกเป็น 5 ข้อคือ 1. แนวคิดทางการผลิต 2. แนวคิดทางผลิตภัณฑ์ 3. แนวคิดทางการตลาด 4. แนวคิดทางการตลาดสังคม 5. แนวคิดทางการขาย ขอจบการพูดเรื่อง Marketing เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ